ไอ้หญ้าที่มันอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะที่มันรกมากๆอ่ะ ก็ ใช้ผ้าเนี่ยคลุม ผ้านี่ผมไม่ได้ตั้งใจซื้อมาคลุมหญ้าโดยตรงหรอก ซื้อมาใช้งานอย่างอื่น มันเป็นเอามากันฝนเนาะ แต่ผืนนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้วตอนนี้ซื้อมาใช้งานประมาณ10 ปี10กว่าปีแล้วก็วาง อยู่ข้างบ้านแหละเก็บอยู่ ก็เลยว่าไม่ใช้งานอะไร ก็เลยเอามาคลุมหญ้า พอได้ เอาไว้ก็มันก็เสียเปล่าๆ เนี่ยนะ พอคลุมแล้ว ตรงเนี้ยมันรกเยอะไม้ต้นใหญ่ๆมันก็เป็นอยู่มันก็มีอยู่นะ เนี่ยคลุมไปแล้วก็ มันก็หายไปแล้วเดี๋ยวก็ย้ายเนาะย้ายไปคลุมที่อื่นอีกต่อไปเรื่อย เนี่ยหญ้าเนี่ย มันก็บางทีกระถางไม่ไหวอะไรไม่ไหว เราก็คลุมไป คลุมให้ไปเรื่อยๆ อยู่ใกล้ถนน <laughs> รถมันดังหน่อย เนี่ยมันไม่ได้ใช้อะไรก็คลุมไป ตรงนี้มันไอ้นั่นนี่ก็หลายวันหน่อยเนี่ยมันเพราะต้องหาอะไรทับๆเดี๋ยวมันจะตาย นี่แหละคลุมเนี่ย นี่จะเอาแต่เห็นตรงนี้มันรกก่อนต้นไม้มันมีอยู่ก็มาเก็บพริกไทยก็เลยเอามาคลุมไว้ก่อน ตรงนี้ข้างบ้านก็คลุมอยู่ อันนี้ใกล้ๆบ้านก็มาคลุมผืนนี้ผืนหนึ่ง มาคลุม รถพอดีรถมาเสียงดัง เนี่ยที่คลุมแล้วเพิ่งเปิดไป เดี๋ยวมีอีกผืนหนึ่งที่ไม่ได้ใช้อะไร เดี๋ยวมาคลุมใหม่ คลุมแล้วไม่กี่วันก็ย้ายไปเรื่อยๆ ก็ใช้ได้อยู่แหละ